การทำธุรกิจพลังงานและอยู่ใน commodity เนี่ยก็มีความท้าทายอยู่ตลอดเวลา เรื่องของราคาแก๊ส ราคาถ่าน ราคาไฟที่ในตลาดเสรีเนี่ยก็จะมีมีขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาใช่ไหม เอ่อเราก็มองว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพลังงานต่างๆ เพราะว่าถ้าเรามองเรื่อง demand supply demand ของพลังงานหรือ demand ของไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตลอดทุกวันนะฮะจะ double ภายใน สองพันห้าสิบ ด้วยซ้ำเรามองว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจพลังงานมีมี positive impact เข้ามานะฮะแล้วก็เราก็มีการ manage cost ได้อย่างดีอยู่ตลอดเวลา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีครับ มันคือตัว commodity ครับ ตัวแก๊สกับถ่านหินเป็นยังเป็นกำลังสำคัญในการสร้าง cash flow ใช่ไหมครับถ้าพูดง่ายๆผมว่าถ่านหินเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถ transform ได้นะครับ ธุรกิจถ่านหินเรายังมองว่ายังเป็นที่ต้องการในตลาดเอเชียอยู่นะครับ เพราะว่าผมพูดถึงเรื่อง Energy Trilemma ที่ว่าต้อง balance ระหว่าง สาม factor ก็คือราคาของพลังงาน ความเสถียร แล้วก็ความเขียวนะฮะต้องยอมรับว่าในทวีปนี้ยังต้องการเรื่องของราคาอย่างมาก ถ้าราคาไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยมันกระทบธุรกิจและเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นธุรกิจที่ยัง margin ดีครับ แต่เราก็ไม่ลงทุนเรื่องถ่านหินเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปโตเรื่องแก๊สที่ผมเล่าก็คือ บี เค บี เนี่ยได้สามารถทำเรื่องของ Green Gas ได้ เรื่องของการกักเก็บคาร์บอนได้ ก็เป็น solution ที่ถือว่าเป็น traditional ที่มีความ net zero นะครับ การที่มี net zero gas provide กับลูกค้าได้ คอมเมนต์ไม่ได้มากนะครับ แต่ผมมองว่าคุณทรัมป์เขาก็จะมี tendency ในการที่จะสร้างเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะสร้างประเทศให้มันดีขึ้น ตอนนี้ก็มี คอป ยี่สิบเก้า อยู่นะกำลัง discuss กันว่าเป้า Paris Agreement เนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องรอดูว่า policy ของคุณทรัมป์จะออกมาเป็นยังไงครับการลงทุนเราใช้ สามพัน ล้านเหรียญนะครับ สามพัน ล้านเหรียญใน ห้า ปีจนถึง สองพันสามสิบ นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนในธุรกิจที่เป็น Gas Power และ ซี ซี ยู เอส นะฮะแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปโตในธุรกิจ Renewables แล้วก็ Strategic Minerals ที่ผมพูดถึง